วันนี้เรามาเรียนแก้ไข อาการติดเครื่องแล้วดับขณะเครื่องยนต์ยังเย็นอยู่ เรามาทำความรู้จักกับขั้ว M-Rail นะครับ ส่วนมากรถที่วางเครื่องใหม่ ขั้วตัวนี้จะไม่ค่อยได้ต่อ เจอบ่อยมากเวลารถมาหาผมให้ซ่อม แก้ไขปัญหาตัวนี้ ขั้ว M-Rail ตัวนี้ทำหน้าที่เปิดวงจรให้รีเลย์เปิดวงจร ยังไม่พอ ยังทำหน้าที่รีเซ็ตสเต็ปมอเตอร์เดินเบาในขณะดับเครื่องยนต์อีกด้วย ให้ตำแหน่งสเต็ปมอเตอร์เดินเบาอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม เพื่อที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์ต่อไป ให้อยู่ในรอบที่เหมาะสม แต่ถ้าไม่ต่อ ในขั้วนี้ เวลาสตาร์ทเครื่องยนต์ต่อไปในเครื่องยนต์ยังเย็นอยู่ รอบเครื่องยนต์ก็จะต่ำ เพราะตำแหน่งสเต็ปมอเตอร์ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งที่เหมาะสม นี่คือเหตุผลหลักที่ต้องต่อขั้วนี้เข้ากับรีเลย์เปิดวงจรให้ถูกต้องหลักการทำงานของมัน ก็จะประมาณนี้นะครับ ชอบคลิปนี้กดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ